สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านพร้อมที่ดินพื้นที่กว้างๆนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่ใกล้ตลาดบึงวรกิจ อยู่ใกล้หมู่บ้านศรีลันตา 2 นะคะ อยู่ใกล้เซเว่นค่ะ ตัวบ้านนะคะ กว้างขวางค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 3-4 คันนะคะ นอกจากนี้ยังมีสวนหลังบ้านด้วยนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ 209.4 ตารางวาค่ะ ราคาขาย 3,500,000 บาทนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ มีสวนหลังบ้านให้ชมบรรยากาศชมวิวธรรมชาติได้ด้วยนะคะ เดินทางก็สะดวกสบายค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดชมพื้นที่จริงนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจสามารถติดต่อเข้าไปได้เช่นกันนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูพื้นที่จริงนะคะ อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ JK โนเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ